ค่ะ แกงไก่กะทิลูกชายนะคะ อยากทานวันนี้จำได้ไหมครับลูกที่แม่บอก
จำได้ครับ ไม่ต้องคนใช่ไหมครับแม่
ไม่ต้องคนลูกใส่ไก่ลงไปก็ให้ปล่อยให้เดือดนี้ก่อนลูก
โอเค
โอเคนะ
ครับ
สอนเขาทำอาหาร
คนได้แล้วใช่ไหมครับแม่
คนเลยครับ คนไปเลยลูก
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวชิมรสชาติแล้วก็ถ้าชอบน้ำตาลหรือว่าน้ำปลาก็ตัดน้ำตาลน้ำปลานิดนึงได้ลูก
โอเคครับ
โอเคครับ ปล่อยไว้เลยลูก ใส่ผักชีลาวลงไปเลยลูก ใส่ก็ได้ลูก โอเค เดี๋ยวปิดไฟเลยลูก แล้วก็ตักชิมเลย เสร็จแล้วค่ะ แกงไก่ลูกชาย Hello อามิเลีย เห็นผมหน่อยนะคะ จะได้สวยๆค่ะ พี่ชายช่วยทำเตียงให้น้อง หัวจุกหัวจุก อันนี้เป็นเตียงที่มานิกแล้วก็อีฟนะคะ ซื้อมาให้ค่ะ พี่ชาย ปูเตียงปูเตียงให้น้อง เป็นกล่องที่คุณลีสั่งมาให้น้องค่ะ 3 กล่องด้วยกันเนี่ยก็คือจะเป็นรถเข็นนะคะ ที่สั่งมาให้น้องแต่ว่า 2 กล่องนี้เดี๋ยวมาเปิดดูกันอีกที แต่ว่าคุณลีจะเอาลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อไปฆ่าเชื้อก่อนแกะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรค่ะ น้องหลับยังลูก ให้ไปดูน้องว่าน้องหลับยังนะคะ หลับยัง
ยังกระดุกกระดิกอยู่
ยังกระดุกกระดิกอยู่พี่ชายช่วยเลี้ยงน้องนะคะ มาหาแม่หน่อยลูก วันนี้คือกระปี้กระเป๋าแล้วค่ะ เลยมาทำวิดีโอนะคะ นั่งคุยกันกับทุกๆคนนี่ลูกชาย
สวัสดีครับ
<laughs> ช่วยเลี้ยงน้องได้ดีมากเลย เป็นไงวันนี้ทำแกงกะทิไก่จำได้ไหมครับสูตร
จำได้ครับ
จำได้ก็สอน
แต่เผ็ดเกิน
เผ็ดเผ็ดเกิน สอนเขาทำอาหารด้วยงานบ้านอะไรคืออย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเซอร์ไพรส์มากเลยเขาทำได้หมดเลยแม่ได้เยอะทราบไหมคะเป็นอะไรลูก อันนี้
ที่ปั๊มนม
<laughs> รู้ด้วยที่ปั๊มนมค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นที่ปั๊มนมนะคะซึ่ง น้องเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยคือดูดจากเต้าค่ะดูดนะน้องดูดจวบจวบจวบเลยค่ะแต่พอนานๆไปก็คือไม่ดูดแล้วก็เลยสั่งเป็นแบบปั๊มหัวนมมาที่ไม่ใช่ที่ปั๊มหัวนมที่ปั๊มนมมาค่ะแล้ว
ดูดเล่น ไม่ย่อย จุกจุกไม้
จุกใหม่ค่ะคือออเดอร์มาอีก
ยัดเข้าไป
หยุดยัดเข้าไปโอ้ไม่ยัดไม่ยัดขวดนมค่ะเพิ่มค่ะก็จะมีอันนี้3ขวดแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นขวดแบบนี้ค่ะ
ไปดูน้องกัน
ไปดูน้องก่อนโอเคไปลูกไปดูน้องไปดูน้อง ป๊าป๊าทำอะไรอยู่ลูกทานข้าวอยู่ทานข้าวคุณลีทานข้าวอยู่ถ้าเกิดว่าจะมีเวลาว่างนะคะก็คือตอนช่วงน้องหลับคือจะหลับก็ตอนช่วงเวลาที่เขาหลับค่ะจะหลับด้วยกันเลยเพราะว่า คือต้องตื่นทุกๆ3ชั่วโมงมาให้นมน้องเขาคุณหมอแล้วก็พยาบาลบอกว่าคือให้ปลุกทุกๆ3ชั่วโมงนะคะคือเขาวิวัฒนาการเขาคือจะไม่ตื่นเองค่ะเราต้องปลุกให้เขามาดื่มนมก็เลยแบบ มาถึงบ้านคือค่อนข้างที่จะเพลียค่อนข้างที่จะเพลียแต่วันนี้แบบ <laughs> กระปี้กระเป๋าขึ้นมาแล้ว อะไรนะเครื่องอุ่นนมค่ะเนี่ยค่ะเป็นเครื่องอุ่นนมนะคะแล้วก็สามารถเป็นอุ่นอาหารได้ด้วยนะคะเป็นของเหลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่เข้าไปด้านในนี้แล้วก็ใส่น้ำร้อนเข้าไปจะช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลยค่ะอันนี้ค่ะแล้ว เครื่องที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อแบคทีเรียค่ะ <laughs> น้องกีดหัวเราะหัวเราะแม่หัวเราะแม่ขวดเนี่ยก็ใจได้เลยว่าแบคทีเรีย เต็มที่ 100% นะคะฆ่าได้เขาบอกว่าไม่ได้ 100% ถึง 99.9% ขาดไป 1% เกินก็เลยคุณลีเขาก็เลยสั่งมาให้นะคะอันนี้แล้วก็จะเป็น ผ้า waterproof ค่ะเพราะว่า ตอนเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เขานะคะนุชนะคะก็เอาแพมเพิร์สออกแล้วทีนี้ เดินไปเอาขวดน้ำมาค่ะเดินไปเอาขวดน้ำมาดื่มค่ะน้องแบบฉี่ราดใส่แบบที่นอนนะคะก็เลยคุณลีเขาก็เลยออเดอร์เป็นอันนี้มาให้นะคะเป็นแบบ waterproof สำหรับน้องค่ะก็มีเป็นแบบนี้มาด้วยค่ะแผ่นใหญ่นะคะอันนี้ waterproof เหมือนกัน ถุงค่ะมีถุงของขวัญของน้องนะคะมาให้นะคะเป็นของขวัญจาก เอาถุงไหนดีก่อนถุงนี้อันนี้คือเอามาส่งตอนที่นุชอยู่โรงพยาบาลแล้วลูกชายอยู่บ้านใช่ไหมลูกหนูอยู่บ้านใช่ไหมครับอะค่ะเขาก็เอามาส่งให้นะคะเป็นถุงนี้เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะว่าในถุงนี้จะมีอะไรนะคะสมุดโน้ตมาให้ นะคะก็เขียนข้อความมาให้ด้านในค่ะ ชิ้นแรก สีชมพู <laughs> มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้จะเป็นผ้าห่มนะคะนี่น่ารักเชียวนี่ ชุดน้องชุดน้อง โอ้ยน่ารักเชียวค่ะ เป็นเสื้อไหมพรมนี่ <laughs> อันนี้น่าจะใส่ตอนโต ดีเลยค่ะใส่ตอนโตช่วงโตเพราะว่าถ้าตอนนี้ก็คือโตเร็วมากเลยค่ะ ก็ชุดหนึ่งค่ะสีขาว ชุดนี้ เป็นจัมสูทค่ะทุกคนชุดจัมเหมือนกันค่ะจัมสูทนี่ <laughs> สีขาวเหมือนกันค่ะ ได้มาเสื้อผ้าน้องนะคะคือพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับด้วยที่ส่งมาให้นะคะเยอะมากค่ะเยอะมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆเลยด้วยก็ยังไม่หมดค่ะมีอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ เทสค่ะของเทสบาเกตมาจากลอนดอน <laughs> อะไรเอ่ยอยู่ข้างในเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ <laughs> ถุงเป็นแบบนี้ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ยเป็นอันนี้ค่ะเป็นสร้อย น่าจะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ วิสวยอ่ะเป็น เนี่ยค่ะ รูปหัวใจแล้วก็มีเป็นสร้อยขึ้นมาให้ วิน่ารักจังเลยมานี้ เดี๋ยวต้องส่ง แต่ว่านุชเนี่ยมีส่งข้อความไปขอบคุณเขาแล้วนะคะแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้เปิดดูเลยเดี๋ยวไว้มาเปิดดูพร้อมๆกันกับพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับนะคะอีกถุงนึง ถุงนึงผ้า โอเคเอาออกมากันก่อนเลยค่ะชุดแรก <laughs> เร็วน่ารักไหมลูก
น่ารักครับ
เป็นชุดกระโปรงค่ะอันนี้ใส่ไซส์ตอนโตอันนี้ก็จะเป็นเอี้ยมค่ะเอี้ยมชมพูอีกแล้วนี่ <laughs> ข้างหลังก็จะเป็นฮูด ชุดเอี้ยม <laughs> ของโอ้โหมีมาหลายชุดเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นอันนี้ <laughs> ดอกไม้แล้วก็อันนี้น่าจะใส่ไซส์ประมาณสัก1 เดือนหรือเปล่า1 เดือนหรือเปล่าลูก แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไซส์แรกเกิดค่ะใส่ได้โป้งนี่สไตล์อะไรนะ country <laughs> คริสต์มาสโอเคค่ะหมดแล้วเดี๋ยวนุชพาไปดูอีกอย่างหนึ่งค่ะจะเป็นคุณลีเขาสั่งเป็นรถเข็นมาค่ะไปดูกันด้านนู้นค่ะ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้ค่ะเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันจะออกไปได้หรือเปล่าแต่ว่าคงจะให้น้องค่ะ รับปุ๋ยค่ะยังไม่ตื่นเลยค่ะวิดีโอนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยที่อยู่ติดตามให้กำลังใจกันมานะคะแล้วก็มีคำถามนะคะส่งเข้ามาเยอะมากเลยแล้วก็ส่งคำอวยพรความห่วงใยนะคะมาให้นุชในข้อความนะคะซึ่งนุชเนี่ยได้อ่านค่ะได้อ่านทุกๆข้อความเลยแต่ว่า ยังไม่ได้ตอบกลับนะคะตามจริงอะตั้งแต่นุชทำ YouTube มาเนี่ยนุชก็จะตอบกลับแต่ทีนี้ก็คือในช่วงที่นุชเนี่ยกลับมาถึงบ้านแล้วก็นุชเป็นผ่าคลอดมาด้วยอะค่ะผ่าคลอดด้วยนะคะก็เลย จะตอบข้อความไปก็คือหลับไปอะค่ะก็จะมีช่วงเวลาที่ได้พักผ่อนก็คือตอนช่วงที่น้องหลับอะค่ะน้องหลับอยู่นุชก็จะหลับตอนที่ช่วงน้องหลับด้วยนะคะเพราะว่าช่วงกลางคืนเนี่ยนุชก็คือต้องตื่นมาให้นมน้องนะคะทุกๆ3ชั่วโมงด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะเพลียค่ะเดี๋ยวไว้ให้ร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะทุกๆคอมเมนต์เนี่ยก็คือที่นุชได้อ่านไว้เนี่ยนุชก็จะมาทยอยตอบให้กับทุกๆคนเลยแล้วก็มีส่งคำถามเป็น Q&A กันเข้ามาด้วยว่านุชคลอดเองหรือว่าผ่าคลอดนะคะสรุปเนี่ยคือนุชเนี่ยผ่าคลอดนะคะผ่าคลอดเพราะว่าน้องเนี่ยไม่กลับหัวค่ะแล้วก็ ถามมาอีกเยอะเลยค่ะคำถามแต่คือเดี๋ยว part หน้านะคะนุชจะเอาคำถามที่ทุกๆคนได้ถามมานะคะคือไล่มาเลยแล้วก็เอามาตอบให้กับทุกๆคนค่ะแน่นอนค่ะแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ vlog นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นุชหน่อยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอให้ทุกๆคนได้ชมกันค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องไปหาอะไรทานก่อนแล้วค่ะเริ่มหิวอีกแล้วค่ะแม่นุชโอเคค่ะมาเจอกันใหม่ค่ะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ